ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ เมื่อตอนเย็นผมก็เอามาลอยเอาไว้ใน ทุ่งนานะครับผม ตอนนี้ทุ่งนา ท่วมไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัดกันว่า จะได้ไหมนะ เดี๋ยวไม่ได้ก็จะเก็บกลับแล้ว ช่วงนี้คนก็หยุดตกไปหลายวันแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะมาดูกัดแล้วนะ ไม่รู้จะได้ไหมนะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันดูนะครับผม ได้ไหมวะ อ้าว ติดปูนะครับ <laughs> ยกขึ้นมาก็เจอปูเลย ตัวแรกก็ติดปูเลยนะครับผม นี่นะครับผมได้ปูหนึ่งตัว ได้ปูหนึ่งตัว เก็บไว้ก่อนนะครับ อ้าวติดปลาแล้วนะ เป็นปลาหลาด หรือว่าปลาตอง นี่นะครับ มีแต่ปูตั้งนั้นเลย อะไรกันเนี่ย มีแต่ปู ปลาไม่มีเลย เจ็บมือมากเลยปูนี้ ปูเยอะจริงๆจะเยอะไปไหน มีแต่ปูนะ นี่ครับ ปูอย่างเยอะ นี่ก็ปู ได้กินแกงปูกันมั่งแล้วทีนี้แหละ มันติดยังไงวะ ทำไมมันแกะยากจัง โอเค ได้แล้ว ปูตั้งนั้น <laughs> โอเค ด้านหน้ามีปลาสองตัวนะครับ มีปลาสองตัว เป็นปลาหมอ ปลาหมอนะครับตัวนี้ นี่นะครับผม ปลาหมอ ตัวนี้ก็เป็นปลาหมอเหมือนกัน แต่ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย อ้าว ติดปูอีกแล้ว ทำไมปูเยอะจังอะครับ มีแต่ปูนะ ปลาไม่ค่อยมี นี่นะครับ ปูตั้งนั้นเลย อ๋อ มีปลาติดเยอะเลยตรงนี้ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรครับทุกคน ปู และก็ปลา ปลาดุกนะครับตัวนี้ ปลาดุก อันนี้ติดปูด้วย เดี๋ยวแกะปูก่อนนะ นี่นะครับผมปู มีแต่ปู และก็ปู <laughs> ตัวนี้ปลาดุก ปลาดุกนะครับผม ตัวนี้ปลาดุก ปลาดุก นี่นะครับผม ตัวนี้ปลาดุก ตัวฮามาม ตัวสวยใช้ได้ โอเค ได้แล้วครับผม ปลาดุกหนึ่งตัว นี่มีปูอีกหนึ่งตัว ปู ด้านหน้านี้มีปลาสองตัว เป็นปลาหมอ ปลาหมอสองตัวนะครับตรงนี้ นี่นะครับปลาหมอตัวที่สอง ปลาหมอตัวนี้โคตรใหญ่เลยครับทุกคน <laughs> อะไรเนี่ย ติดเข้าไปได้ยังไง <laughs> อะไรวะเนี่ย ตัวนี้ตัวอย่างใหญ่ อ้าวล่วง ล่วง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  อ้าวศูนย์เลย ล่วงหายไปเลยนะครับผม <laughs> ตัวเล็กมากเลย ติดปลาเลยครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนะครับตัวนี้ อ้าว ติดปลาสลิด ตัวนี้ปลาสลิดนะครับ ตัวใหญ่ใช้ได้เลย ปลาสลิด นี่นะครับผม ปลาสลิดหนึ่งตัว แล้วก็มีปลาหลาดอีกแล้วนะครับ ปลาหลาด นี่นะครับผมตัวนี้ปลาหลาด ปลาหลาด <laughs> ปูก็ติด ปลาก็ติด ทำไมปูมันเยอะจังวะ ตัวนี้เป็นปลาเดนะครับ ปลาเด ปลาหลากหลายมากเลย เอาปูอีกแล้วครับผม ปูอีกแล้ว มีแต่ปูทั้งนั้นวันนี้ <laughs> โอ้ยอย่าหนีบดิโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ดูกัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่นะครับปลาที่ผมได้ในวันนี้นะ ก็มีปลาหม้อ ปลาลาด ปลาช่อน ปลาดุก ปลาเด ปลาสลิด แล้วก็ปูนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณ2 โลได้นะ ก็กัด1หัวนะครับ ตา5 เซน ก็ได้แค่นี้นะครับ ถือว่าเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปวันนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ